สวัสดีครับ ผม Meng นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Android Studio เบื้องต้นนะครับ ให้เราไปที่ Google เลย แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า Android Studio นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นลิงก์แรกนี่นะครับ คลิกตามผมเลย พอเข้าสู่หน้านี้แล้วก็เลื่อน ลงมาดูด้านล่างนะครับ โอเค เลือกในแถบหัวข้อที่เป็น All Android Studio Package นะครับ แล้วก็เลือกตัวแรก ที่เขาเขียนว่า Recommend นะครับ ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลย ครับ พอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วเราก็ไปที่ ตัวติดตั้งนะครับ แล้วก็คลิกดับเบิลคลิกติดตั้งเลย ครับ รอสักครู่ ครับ พอเข้ามาถึงแล้วเราก็ กด next ไปเลยครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเรายังไม่ยังไม่ได้ติดตั้ง เจ ดี เค นะครับ ก็คลิกไปตรงนี้เลยครับ แล้วมันก็จะเข้าเว็บไซต์ให้เรา เป็น เจ ดี เค นี่ครับ เลือกตัวแรก Java เอส อี Development Kit นะครับ แล้วก็ติ๊ก Accept ไป แล้วก็เลือก เราใช้ Windows อะไร เราก็เลือกตัวนั้นนะครับ ในที่นี้ผมเลือก Windows หกสิบสี่ นะครับ หกสิบสี่ บิต ก็เลือกตัว ข้างล่างสุด ครับ แล้วก็รอ เหมือนเดิม นี่นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วเราก็กด run เลย ขึ้นหน้าต่างมาครับ แล้วก็กด next ไปเลย กด next อีกครั้งครับ แล้วก็รอให้มันติดตั้ง สักครู่นะครับ คลิก next ครับผม แล้วก็ close ไป ทีนี้แล้วก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของ เจ ดี เค นะครับ เรากด next ได้เลย ครับ นะครับกด next ปุ๊บ ก็ กด next อีกครั้ง แล้วก็กดยอมรับครับ กดอีกครั้ง ทีนี้แล้วเขาจะบอกว่าเราจะติดตั้ง Android ไว้ที่ไหน ผมก็เอาเอาไว้ตามที่เขามีให้นะครับแต่ว่าในส่วนของ เอส ดี เค ของเรา ผมจะ เก็บไว้ที่ ที่ใหม่ ในที่นี้ผมจะเก็บไว้ที่ เบากันนะครับ ไดรฟ์ C นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ ชื่อ Android เอส ดี เค นะครับ กดโอเคแล้วกดโอเค next อ๋อมันบอกว่าห้ามมีค่าว่าง ไปแก้ชื่อแป๊บหนึ่งครับชื่อโฟลเดอร์ ลบที่ว่างออก โอเค โอเคครับ แล้วก็กด next ไปเลย ตอนนี้เขาแนะนำ แนะนำให้ติดตั้งสองกิกแล้วก็ install ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิก next เลยนะครับ แล้วก็ finish ก็คือเสร็จสิ้น การติดตั้งในส่วนนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมี นี่ครับก็จะถามว่า เราจะ import setting โปรแกรมเก่าเรามาด้วยไหมไอ้ Android Studio ที่เราเคยติดตั้งแล้วก็ไม่เอานะครับเราตัวข้างล่างแล้วก็คลิกโอเคไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่าง ดาวน์โหลด เอส ดี เค เวอร์ชันล่าสุดก็คือเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับ ก็รอจนให้มันติดตั้งเสร็จ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยตรงนี้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็คลิก Finish เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการติดตั้ง เอส ดี เค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้โปรแกรมเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ต่อไปคลิปหน้าผมจะมาสอน การเขียนโปรแกรมแรกใน Android Studio นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ